คำเตือนรายการนี้เป็นรายการที่ไม่เหมาะสม มีเนื้อหารุนแรงโปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ หายหน้าหายตากันไปนานนะคะ กับช่องกิกิทานุกิปังปังนะคะทุกคน เพิ่งหายไข้นะคะดีขึ้น แต่ว่าก็ยังเจ็บคออยู่เนาะเลยไม่ได้ทำคลิปหรือไม่ได้ไลฟ์สดอะไรเลย วันนี้เราจะเล่น Mahjong Ways 1นะคะ ค่าย PG Slot ของเรานั่นเอง วันนี้เราพกทุนมา 200 นิดๆนะคะ 200 นิดๆมาดูกันว่าเราจะได้ กำไรเท่าไหร่นะคะ ไปหมุน auto ไปที่ 10 ครั้งก่อนนะคะ bet 5 บาทเบาๆ เดี๋ยวเราจะเล่นแบบไล่ bet ละกัน ไปจ้าคือเงียบไปเนาะ มา 2 ขีดไม่มา ไม่รู้ว่าเลขอะไรนะคะ สวยจ้า ต่อสวยๆ เลือด ปัง สวยจ้า ก็ได้อยู่นะคะ ขาดทุนไปอยู่ประมาณ 10 บาทเล็กๆ นิดๆ เดี๋ยวเราจะปรับเบ็ดไปที่ 9 บาทดีกว่า หรือว่าเราเลขคู่เอาเลขคี่ดีกว่าเนาะ กดไป <coughs> กดเทอร์โบด้วยนะ อย่าลืม <laughs> 10 ครั้ง ไว้แตกแถวกลาง สวยๆ ไปจ้า ไว้แตกแถว2อีกแล้วแม่ สวยมาก ได้อยู่ได้อยู่ เบ็ด9ก็ได้อยู่ <laughs> เอาอีก10 ครั้งค่ะทุกคน 10 ครั้งอีก10 ครั้ง เฮ้ย scatter เข้า <laughs> เอี้ยมันไม่ต้องรู้ด้วยมันเห็นขอบข้างล่าง 12 หมุนฟรีไปเลยจ้า กด <coughs> เข้าฟรีสปิน bet 9 บาทนะคะทุกคนไปแตกแถว2สวยๆ ไม่ต่อ ได้อยู่ คือเงียบใช่เนาะเบ็ด9 บาทกู <laughs> โอ้ย เหมือนจะแบบ อุ้ย มาแล้ว แถว2แถว3มาแล้วมึงเอ้ย903 บาท มึงต้องมาแล้วจังหวะนี้ มา ไว้แต่อีก ต่อจ้า แถว2ต่อ สวย เลือดปัง <laughs> วิเสียดายอ่ะมันไม่แตกแถว2จะได้ต่อแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ big win super megawin 1 2 3 3อ่ะทุกคน เลือด ได้จริง ทุน200เราแล้วเนี่ยขึ้นมา 1,400 แล้ว ไปแตกต่อเนื่อง สวยอยู่ ได้โอ้ยไว้แตกต่อจ้า มา ขึ้น 1,500 แล้ว ได้ทั้งหมด1,017เอ้ย1,037นะคะทุกคนอีสัตว์เครื่องรวนไปหมดแล้วสมอง <laughs> อุ๊ย สวย เลือด โอ้ยปวดฟันทุกคนมันปวดฟันมากเวอร์ เพิ่ม bet ละกันขอเพิ่ม bet ไปที่20เบาๆไปก่อนนะคะ อีเข้าบ่อยมาก12หมุน bet 20อ่ะฮะ บ่ทันได้ตั้งตัวอยู่คิดคำสิเว้าอยู่แต่คิดบ่ออก หมุน3ทีเข้าเลยอ่ะไวแตกแถว2สวยๆต่อ อุ้ยไวแตกแถว2เลิศ bet 20เอ้ย แม่ ไวแตกแถว2 scatter เข้าต่อไหม ไม่เข้าเฉย นึกจะว่าจะได้ฟรีในฟรีอะ มา อุ้ยมันปังอยู่เด้อว่าไม่ได้เด้อวันนี้มันปังจริง ก็ วันนี้ก็ใช้เทคนิคไล่ bet นะคะใช้เทคนิคไล่ bet แตกแถว2แถว3นี่คือแบบปัง เลือด อุ้ย คอมโบคือดีคือต่อเนื่องมากแม่ 2,600แล้วเงินจากเงิน200กว่าบาท มันเป็นไปได้โว้ย วันนี้เรามากับดวง มา 1,268 บาทได้น้อยกว่าเบ็ด9บาทนิดนึงแต่คอมโบก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะทุกคน ไปต่อจ้ะ ได้2มาหน้าแล้ว ควรพอไหม พอดีปะ พอดีหรือไม่พอดี <laughs> อ่ะเราพอแค่นี้ละกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ให้ช่องทางโนกิปังๆด้วยนะคะ กิจกรรมดีๆ มีที่เว็บ689โกนนะคะ ช่วงนี้อย่าลืม ถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Down.